แต่เราไม่ได้ฝึกเอาแค่นี้หรอกเราฝึกจนวันหนึ่งปัญญาแจ่มแจ้งขึ้นมามันจะรู้ว่าสิ่งใดเกิดสิ่งนั้นดับจะรู้อย่างนี้นะอย่างตอนเราหัดดูทีแรกเราก็เห็นว่าความสุขเกิดแล้วความสุขดับความทุกข์เกิดแล้วความทุกข์ก็ดับความเฉยๆเกิดแล้วความเฉยๆก็ดับเห็นอย่างนี้เห็นว่าโลภเกิดแล้วก็ดับโกรธเกิดแล้วดับหลงเกิดแล้วดับฟุ้งซ่านเกิดแล้วก็ดับโหนทูเกิดแล้วก็ดับนี่เห็นดูอย่างนี้นะหายใจออกเกิดขึ้นแล้วก็ดับไป หายใจเข้าเกิดขึ้นแล้วก็ดับไปนี่เห็นยืนเดินนั่งนอนเกิดแล้วก็ดับไปนะเฝ้า,ารู้อยู่ในกายในใจนี่เห็นแต่ว่าสิ่งใดเกิดสิ่งนั้นก็ดับตรงที่ปัญญารวบยอดเกิดนะมันจะไม่ใช่บอกว่าโกรธเกิดโกรธดับสุขเกิดสุขดับนะมันจะรู้ว่าสิ่งใดเกิดสิ่งนั้นดับมันจะรู้รวบยอดงั้นปัญญารวบยอดเกิดเนี่ยเราสั่งให้เกิดไม่ได้ถ้าศีลสมาธิปัญญาของเราแก่กล้าแล้วนะมันจะเกิดเอง ตรงที่เราเห็นซ้ําแล้วซ้ําอีกนะว่าสุขทุกข์ดีชั่วทั้งหลายเกิดขึ้นแล้วดับไปดูซ้ซํา้ๆๆไปเรืไปด้วยจิตจะค่อยๆสะสมปัญญาพอจิตสะสมปัญญาเต็มที่นะจิตมันจะเข้าสู่ความเป็นกลางด้วยปัญญาจิตที่เข้าสู่ความเป็นกลางด้วยปัญญาเนี่ยตรงจุดนี้แหละตรงจุดที่เข้าสู่ความเป็นกลางด้วยปัญญานี้แหละคือประตูแห่งการบรรลุอริยมรรคเมื่อนั้นถ้าเราหัดภาวน,า,นาเราดูสภาวะทั้งหลายไปด้วย เห็นอันนน้นเกิดอันนี้ดับอะไรเห็นไปเรื่อยๆเรื่อยๆนะถึงจุดหนึ่งปัญญามันจะเริ่มสะสมมันจะรู้ว่าทุกอย่างเกิดแล้วก็ดับพอมันเห็นว่าทุกอย่างเกิดแล้วดับเนี่ยจิตจะเข้าสู่ความเป็นกลางด้วยปัญญาละนะจิตจะเข้าสู่ความเป็นกลางด้วยปัญญาละเวลาความสุขเกิดขึ้นจิตก็รู้ทันว่าเดี๋ยวความสุขอยู่ชั่วคราวก็ไปจิตก็ไม่หลงระเริงในความสุขเวลาความทุกข์เกิดขึ้นจิตก็รู้ทันว่าเดี๋ยวความทุกข์ก็หายไปนะจิตก็ไม่เศร้าหมอง มีความทุกมาก็แค่รู้มีความสุขมาก็แค่รู้มีความดีมาก็แค่รู้โลภโกรธลําหลงมาก็แค่รู้มันคําว่าสักว่ารู้ว่าเห็นที่พวกเราชอบพูดกันนะนักปฏิบัตินะพูดชอบพูดมากเลยนะั้นเดี๋ยวนี้จิตสักว่ารู้ว่าเห็นหลวงพ่อมองหน้าปุ๊บนะดลยนึกในใจชาติหน้าเธอยังไม่สักว่ารู้ว่าเห็นเลยหน้าตาอย่างนี้นะสติยังไม่มีเลยพูดเราเองว่าสักว่ารู้ว่าเห็นสักว่ารู้ว่าเห็นนะจิตมีปัญญาแก่กล้าแนละ้ว จิตรู้เลยว่าอะไรเกิดได้นั้นก็ดับทุกอย่างหาสาระแก่สารไม่ได้นั้นต้องฝึกจนจิตมันฉลาดอย่างนั้นนะพอจิตมันฉลาดมันเห็นว่าสุขทุกดีชั่วทุกสิ่งทุกอย่างเนี่ยเกิดแล้วดับมันจะรู้สึกว่าทุกอย่างเนี่ยเสมอกันสุขกับทุกก็เสมอกันด้วยความเป็นไตรลักษณ์ดีกับชั่วก็เสมอกันด้วยความเป็นไตรลักษณ์อะไรๆก็เท่าเทียมกันหมดเลยนะงนั้นจิตจะไม่กระเพื่มขึ้นกระเพื่มลงเพราะมันกระเพื่มขึ้นด้วยความยินดีกระเพื่มลงด้วยความยินร้าย แต่ถ้ามันเป็นกลางกับทุกสิ่งแล้วมันมีปัญญาเนี่ยมันเป็นกลางมันจะไม่แกล่งมันจะมีสมาธิทรงตัวอยู่ในตัวของตัวเองนะแล้วถ้าศีลสมาธิปัญญาเราแก่กล้าพอเนี่ยจิตจะรวมเข้าอัปปนาสมาธิจิตจะเข้าฌานของมันเองเลยทาไมมันเข้าฌานได้ก็เพราะมันไม่กระเพื่อมขึ้นกระเพื่อลงอัสิทาไมไม่กระเพื่อมขึ้นกระเพื่อลงเพราะมันมีปัญญาสิมันเห็นว่าสิ่งใดเกิดสิ่งนั้นก็ดับนี่พอมันเห็นอย่างนี้นะจิตที่หมดการดิ้นรนจิตเข้าอัปปนาสมาธิ ถ้าบารมีพอนะจิตจะไปเดินปัญญาขั้นละเอียดข้างในอีกนิดหนึ่งจะไปเดินปัญญาในสมาธินะคราวนี้ไม่ว่าใครจะเคยเจริญปัญญาในสมาธิหรือไม่ก็ตามอ่ะแต่ในนาทีที่จะบรรลุอริยมรรคประยชนเนี่ยจิตจะไปเดินปัญญาในสมาธิทุกคนเลยนะจะเดินสั้นนิดเดียวไม่เดินยาวไม่คล้ายๆไปสรุปรวมยอดตรงนั้นนิดเดียวแต่ไม่มีคําพูด ไม่มีคําพูดทั้งสิ้นเลยนะไม่นั่งหนอเหนออะไรไม่มี้นเไยไม่ใช่ว่าโอ้โกรธแล้วหน้าอะไรอย่างงี้ไม่มีเป็นสภาวะที่ไม่มีคําพูดแล้วนะจะเห็นแต่ว่าสิ่งบางสิ่งเกิดขึ้นสิ่งนั้นก็ดับไปกระทั่งคําว่าสิ่งบางสิ่งก็ไม่มีนะไม่มีคําพูดนะจะเห็นแต่สภาวะไหวตัวขึ้นมาแล้วก็ดับไหวขึ้นมาแล้วก็ดับมันไม่รู้ว่าคืออะไรเพราะจิตไม่มีสัญญาไม่ไม่เข้าไปสัญญาแปลความหมายนะว่าอันนี้คือนนี้อันนี้คือนนี้ แต่มันมีสัญญาอีกแบบหนึ่งนะมันเห็นอนิจจสัญญาเห็นว่าสิ่งนี้ตกอยู่ใต้ความไม่เที่ยงมีทุกขสัญญาเห็นว่าสิ่งเนี้ตกอยู่ใต้ความทุกขเห็นอนัตตสัญญาสิ่งนี้ตกอยู่ใต้อนัตตาบังคับไม่ได้สัญญาจะไปปิดดูแบบนี้ไม่ใช่สัญญาจําได้ว่านี่สีเขียวสีเหลืองสีแดงนี่ผู้หญิงผู้ชายไม่ใช่นะเป็นสัญญาที่เป็นอนิจจสัญญาทุกขสัญญาอนัตตสัญญาจะไปหมายรู้อย่างนั้น เนี่ยปัญญาในอริยมรรคมันจะเกิดขึ้นตรงนี้เองนะแล้วจิตเนี่ยจะวางวางการรู้สภาวะนะหยุดการเดินปัญญาเพราะเต็มที่แล้วก็จะทวนกระแสเข้ามาหาธาตรู้ไม่ใช่เข้ามาหาจิตผู้รู้นะอย่างที่พวกเรามีทุกวันนี้อย่างมากที่สุดเป็นจิตผู้รู้ยังไม่ใช่ตัวธาตรู้จิตผู้รู้นี่ยังปนเปื้อนอยู่กับกิเลสอยู่นะต้องพอนานะจนจิตมันมันวางอารมณ์นะมันทวนกระแสเข้ามาหาธาตรู้ เขเข้ามาถึงตัวนี้แล้วมันจะเข้าไปเกิดอริยามรรคนะทาลายล้างอาสวะกิเลสภายในหรือสังโยชน์ภายในนะมันจะแหวกอาสวะที่ห่อหุ้มจิตอยู่เข้าไปทําลายสังโยชน์ภายในนะแต่เข้าไปทําลายเนี้ยชั่วแวบเดียวชั่วขณะจิตเดียวไม่ว่าเราจะเก่งกล้าสามารถแค่ไหนนะในขณะที่อริยามรรคเกิดเนี่ยเกิดหนึ่งขณะจิตทุกคนไม่มีสองขณะเลยนะเกิดในพริบตาเดียวนะพริบตาหนึ่งก็ยังยาวนะยังยาวไป มีครูบาอาจารย์องค์หนึ่งเคยเล่าให้ฟังนะคือหลวงพ่อพุธนี่ท่านสิ้นไปแล้วเล่าให้พวกเราฟังได้ไม่ได้ไปหาลาบสักการะให้ท่านหรอกท่านนั่งเทศเหมือนหลวงพ่อเทศอย่างนี้แหละแต่ท่านนั่งบนธรรมะน,นั่งพับเทียบเทศไปเรื่อยๆท่านบอกว่าท่านเทศไปนะจิตท,ท่านก็ถ่ายทอดธรรมะให้โยมฟังไปเรื่อยจิตท,ท่านมันก็พิจารณาธรรมะตามไปด้วยนะถึงจุดหนึ่งเนี่ยท่านบอกจิตรวมปุ๊บเข้าไปนะแล้วมันขาดตรงนั้นเลยนะ ขาดกิเลสถูกทำลายตรงบนธรรมาสน,น,นันละนะวงนี้มาแปลกนะไม่ได้ว่าชนะกิเลสตอนไปนั่งสมาธิเดินจงกรมอะไรนะชนะกิเลสตอนกาลังเทศอยูนะ่มันขาดปุ๊บออกไปแล้วจิตมันจะถอยออกมานะมันจะรวมไปปุ๊บเดียวเองถอยออกมาเนี่ยท่านรีบนึกเลยว่าเมื่อกี้เทศถึงประโยคอะไรนะแล้วแล้วก็เทศต่อเลยคนฟังเนี่ยไม่รู้เลยไม่รู้ว่าเกิดอะไรขึ้นเพราะเหมือนกับเทเทศ ไม่ขาดระยะเลยเนี่ยช่วงเวลานี้สั้นนิดเดียวช่วงเวลาที่จะถล่มทลายลงไปนะสั้นนิดเดียวเองงั้นอย่าดูถูกปัจจุบันนะเวลาล้างกิเลสเนี่ยล้างในปัจจุบันเนี่ยปัจจุบันสั้นนิดเดียวปัจจุบันไม่ใช่หนึ่งนาทีหนึ่งนาทีน,ะนท่นะยาวไปแล้วหนึ่งนาทีมีแต่อดีตมีแต่อนาคตใช่ไหมปัจจุบัน,นสั้นนิดเดียวงั้นจุดอันนี้จะมีขึ้นมานะถ้าพวกเราภาวนาให้มากพอ